อะไรนี้ อะไรนี้ ปัญญาอ่อนอะไรของเขา ไม่อ่อนเลยค่ะ ไม่อ่อน นี่นะคะ อันนี้ คือแบบปกติเลยนะ ปกติที่เราทำนะฮะ อันนี้ปัญญาอ่อนเฉยฮะ เขียนผิดด้วยฮะ เนี่ย เอาอ่อนมาไว้ตรงอ อตัวเนี้ย อตัวสะกดฮะ อะไรของเขาฮะ เนี่ยฮะ
จนวิกลจริต
เนี่ยฮะ
อย่ามายุ่ง
ถ้าเปรียบให้พี่เป็นยักษ์สี
มามองเธอก็อยากจะแช่งให้ตาบอด ใครมาคุยกับเธอก็อยากให้น้ำท่วมปอด แลกเบอร์แลกไลน์ก็ให้กระเป๋าตังค์หายกระวน
มันคืออะไร มันคืออะไร เฮ้ย เบื่อและ